อย่าเพิ่งลาออกถ้ายังไม่ได้ดูคลิปนี้นะคะ ก่อนจะเซ็นใบลาออกต้องวางแผนอะไรบ้าง อันแรกต้องมีเป้าหมายชัดเจนก่อนว่าเราลาออกเพื่ออะไร อาจจะลาออกเพื่อได้งานใหม่ที่มันรายได้ดีกว่าเดิม อันนั้นอะรีบลาออกเลยค่ะ หรือว่าอันที่ 2 จะลาออกไปทำธุรกิจของตัวเอง อันเนี้ยควรจะทำเป็นพาร์ทไทม์ไปก่อนระหว่างทำงานประจำนะคะ ว่าเราชอบธุรกิจนั้นแล้วมันไปได้จริงๆหรือเปล่า ส่วนอันต่อมาถ้าเราอยากลาออกไปเลี้ยงลูกหรือลาออกไปพักผ่อน อันเนี้ยเรื่องเงินอะสำคัญเราต้องโฟกัสค่ะ อย่างที่2นะคะที่ต้องโฟกัสคือเรื่องเงินค่ะที่พูดไปแล้ว เรื่องเงินเนี่ยควรมีเงินสำรองฉุกเฉิน 6 เดือนนะคะ ไม่รวมกับเงินที่เราจะไปลงทุนในธุรกิจใหม่ต้องมีค่ะ เรื่องเงินเป็นเรื่องสำคัญถ้าจะลาออก ข้อ 3 ค่ะ เรื่อง provident fund หลาย ๆ บริษัทเนี่ยมี provident fund ให้กับพนักงานนะคะ แต่ว่าต้องทำงานประจำมา 5 ปีขึ้นไป ถึงจะได้เงินสมทบเต็มจำนวน ก็ลองเช็คให้ดีก่อนว่าเราทำงานมาผ่าน criteria ของบริษัทเรียบร้อยแล้วหรือยังนะคะ ก่อนจะลาออก อันต่อมาเรื่องประกันสังคมค่ะ ประกันสังคมเนี่ยเขาจะมีชดเชยรายได้ให้กับพนักงานที่ว่างงานนะคะแล้วก็ควรจะเตรียมเอกสารต่างๆนะคะ จากบริษัทเก่าเราเพื่อยืนยันว่าเราลาออกแล้วจริงๆ แล้วไปยื่นขอเงินชดเชยจากประกันสังคมได้ค่ะ อันต่อมาประกันสุขภาพค่ะ ประกันสุขภาพเนี่ยตอนเราทำงานประจำเนาะอาจจะมีสวัสดิการต่างๆ มันจะเรียกว่าสวัสดิการติดโต๊ะ แต่เมื่อเราลาออกเมื่อไหร่แล้วเนี่ยสวัสดิการต่างๆ ก็จะหายไป แล้วก็ควรจะหาสวัสดิการประกันสุขภาพต่างๆ มาเติมเต็ม วันที่เราเจ็บป่วยหรือเดือดร้อนขึ้นมา มันก็จะมีประกันสุขภาพตัวนี้แหละช่วยจ่ายค่ารักษาให้เราได้ค่ะ อันสุดท้ายนะคะก็คืองานเก่าของเราค่ะ เราอย่าลาออกเราให้คนด่านะคะ เราควรจะเคลียร์งานเก่าเราให้จบ แล้วก็เป็นมิตรกับทุกๆ คนในองค์กรไว้ เพื่อว่าวันหนึ่งเราอาจจะต้องมี connection ดีๆกับเขาในอนาคตก็เป็นได้ค่ะ